สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Toca Boca กันนะคะ
Toca Boca.
โอ้เสียงมันเบามากเลย โอเคบ๊ายบาย ไปกันเลยนะคะ อุ้ยสีชมพูเหมือนสีแดงจัง เออ ไปพาพวกเขาลงข้างล่างกันนะคะ โอเคค่ะพวกเขาลง โอ้ยพวกเขาลงไปข้างล่างกันนะคะ ไม่ทันค่ะไม่เป็นไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ ลงไปข้างล่าง ไปหาเขา ไปกันค่ะ เชียว รีบเอ้าทำไมหนูไม่ทำไมฉันทำไมไม่เปิดลิฟต์ล่ะ เออโอเคเดี๋ยว โอเค เปิดแอร์ดีกว่า เปิดแอร์เย็นๆตอนเช้า ดีสุดๆไปเลย แอร์เย็นๆ แล้วก็ดูทีวีอย่างสบาย แม่ไปทำอาหารให้อย่างอร่อย เอ๊ะ เดี๋ยว ดูก่อนละกันนะ อาหารของน้องหมา ต้องมีอาหารของน้องหมาด้วย ถ้าไม่มีเราจะทำยังไง แล้ว เออทำอาหารอะไรดีนะ เปิดแอร์เย็นๆดีกว่า ร้อน โอเค เดี๋ยววันนี้ทำอาหารอันนี้ให้ลูก กินดีกว่า อาหารให้ลูกกิน ทำเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันกับพ่อกับแม่ ชิ แล้วก็ ลูกก็จะเป็นนมแสนอร่อย นมอร่อยอร่อย ของลูก แล้วก็จะมีกาแฟ จิบยามเช้า โอเค วางไว้ เอ้า แล้วอาหารหมาของฉันล่ะ เอ้า ไม่มี กาแฟเหรอ เออกาแฟเอาไหนดีนะ อันนี้ละกัน นี่กาแฟ ของเรา ใช่ โอเค นี่คือส่วนผสม ของเรานะ ก็จะมี อาหาร โอเค เดี๋ยวนะ แล้วก็จะถือไปนี่แหละ ถือไป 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 ถือ ไป กัน เลย มาเสิร์ฟแล้วจ้า อาหารที่อร่อย ค่ะ โอเค โอเค ได้จ้ะ เดี๋ยวแม่เอาให้นะ หมาน้อย โอ้ย เช็ดวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาไข่ดาวมาประกบ ว่าแต่ละแต่ละลืมปิด ลืมปิด แอร์ที่ห้องของฉัน เดี๋ยวฉันไปปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวเอาอาหารมาให้นะเจ้าตัวน้อย โอเคอะอาหารนะ ห้อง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  มาแล้วจ้า ห้องห้องกินลูกกิน กินได้เลยนะ เดี๋ยว อันนี้ของลูกจ้ะ แล้วก็อันนี้ของพ่อจ้าแล้วก็อันนี้กาแฟ ของพ่อลูกแม่เล่นนะ นี่กาแฟของพ่อ แล้วก็นี่นมของหนู แล้วนี่ของแม่จ้า กินเลยลูกกินเลย อร่อยจังเลยค่ะ อร่อยจัง อร่อยจังเลย มาน้อยกินลูก เย้กินหมดแล้วกินหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวแม่เอาแก้วไปเก็บให้ก่อน นะ เล่นกับน้องหมาไปก่อนนะลูก ค่ะแม่ โอ้ โอเคใส่นี่ แล้วก็ ทำให้มันสะอาด ที่เกลือ เออ ห้องห้อง มาดูทีวีกันนะหมาน้อย เอ๊ะ เจ้าตัวน้อย น่ารักจังเลยเจ้าตัวน้อย น่ารัก โอเคเจ้าตัวน้อย เดี๋ยวเราไป เล่นของเล่นกัน นะ มาเร็วเจ้าตัวน้อย พามาเล่นของเล่นที่ห้องพี่แล้ว แอนแม่โยน เดี๋ยวดูนะเจ้าตัวน้อย เห็นไหมเจ้าตัวน้อย ลองทำดูสิจ๊ะ น้อง แม่ขาตั้งชื่อมันว่าอะไรดีคะ เออตั้งชื่อว่า มิอิดีกว่านะลูก โอเคค่ะแม่มิอิมาเร็ว โยนแล้วนะมิอิ เอ้ยเอา เอาโยนโยนโยน ชึบ เอ้ยมิอิเก่งจัง มิอิเก่งจังเลย โอ้ยมิอิ เอ๊ะมิอิเก่ง เดี๋ยวแม่โยนไปให้เอ๊ะ ยัง อุ้ยของพี่เอ๊ะยังยังยัง เย้เย้ สนุก ให้พี่โยนบ้างให้พี่โยนบ้าง ขอเล่นหน่อยได้ไหมคะ ขอเล่นหน่อยได้ไหมคะ ห้ามห้ามห้าม ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว ให้พ่อโยนให้พ่อโยน เย้ มิอีเก่งมาก เก่งมากเลยยิงปืนกับมิอี ยิงปืนกับมิอี สนุกไหมมิอี อืม พี่ว่าเดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้าดีกว่านะ ใช่มิอีเดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อผ้ากัน ไป ซื้อเสื้อผ้ากันนะมิอี ไป อืม ไปที่ร้านเสื้อผ้า นี่ไงเตรียมชุดนี้ไว้ให้ลีอีก เอ้ยไม่ใช่ อีใส่ไม่ได้ นี่หมวกของ ดูดีนะคะนี่หมวกของน้องดูดี แม่ต่ายพ่อพีท แม่ต่าย แม่ต่ายพ่อพีท ว่าน้องดูดีไม่ได้เลี้ยงหมานี่คือ โอเคเอาชุดไปให้หมดเหมามา เหมามาเลยเหมามาเลย จึงสอเอาชุดของจริง โอเค เสร็จแล้วนะคะ โอเคไป แล้วเราจะ กลับบ้านกันแล้วนะคะแค่มาซื้อชุดแค่นี้เองนะคะ ดูดีจะกลับบ้าน ข้างบนมีตู้เปล่าโอ้ย เจ็บ ข้างบนนี้มีตู้ไหมนะ ข้างบนนี้โอ้ยทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะวางชุดไว้แล้วนะคะวางชุดเลย โอ้ยอ้าวอีกชุดหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็ ที่คาดผมของใหม่นะคะ หมอนของลูกนะ โอเค เดี๋ยว เรา นั่งอยู่ข้างบนกันนะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปข้างล่าง เอ้ยน้องหมาจะมีนอนทำไม มานั่งเลยมา แม่นั่งตรงนี้เลิกนั่งตรงกลาง แล้วก็เดี๋ยวแม่อุ้มหมานะจ๊ะ ให้หมานั่งตักได้ไหม โอ้ไม่ได้นะคะ เปิดไฟ ดู เปิดต้องมีแอร์สิทำไมมีแอร์มันจะร้อน ขอติดตั้งแอร์แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตอนเช้าเรา เลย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 แค่ เปิดแอร์เย็นๆสบายสบายจำติงตูน ห้องนี้ไม่มีพัดลมเลยเหรอ โอเค จืดจืดจืด โอ้ย เดี๋ยวพานอนกลางวันนะลูก ไม่เอาค่ะไม่เอา หมานะ โอ๊ยนอนกลางวันอีกแล้ว <laughs> แล้วลูกนอนนอนนอน เฮ้ ตลกอะนอนนอน เดี๋ยวพาน้องหมานอนกลางวันด้วยอ่ะนอนลูก นอนนะ ก็นอนด้วยนะ เปิดแอร์เย็นสบายนอน นอนกับพ่อ นอนกับพ่อเปิดแอร์เย็นสบายนอนกับพ่อ โอ้นอนนะลูกนะ เปิดแอร์เย็นเย็นเลยเปิดแอร์เย็นมาก นอนสบายเลยนะลูก ห้อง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 นอนหลับเลยนะ นี่พ่อ ลูกอะนอนหลับง่ายจังวันเนี้ยเออใช่ใช่ใช่ ลูกนอนหลับง่ายมาก ปกตินะ ไม่เอาไม่เอาหนูจะไม่นอนไม่เอาไม่เอาหนูจะไม่นอน <laughs> ว้าว ชมจังเลยลูกรัก วันที่สิบเออเออถึงแล้วเหรอ วันที่สิบเจ็ด ลูกเราก็จะได้ไปโรงเรียน คนที่เล่นก็จะได้ไปโรงเรียน ขึ้นปหนึ่งแล้วดีใจจังเลยกอดกันดีกว่าตืดตืด กอดกันนะ อุ้ย ตื่นเต้นจัง เอ้ย ตื่นเต้นมากอ่ะ เออรักกัน <gasps> นอนดีกว่าเดี๋ยวพ่อแม่ อืม โอ้ย ไป กู เดี๋ยว เราอะมาจัดห้องของเล่นให้ลูกกันนะพ่อ พ่อเนาะ ใช่ห้องของเล่นลูกอะ ปิดพัดลมพัดลมก็ไม่ปิด แอบซื้อพัดลูกเนสที่นี่ดีกว่าที่สระว่ายน้ำ เดี๋ยว ถ้าเอาปืนฉีดน้ำซื้อมัน เอามีปืนฉีดน้ำมาให้ด้วย แล้วก็ ต้นไม้ที่เคยแขวนตั้งแต่เด็ก มาจนโต จำไม่ได้แล้วหรือไงลูก ฮะที่พ่อ ลูกจำไม่ได้แน่เลยนะแม่เนาะ ว่า แขวนต้นไม้มาใหม่อ่ะ จะหรูหราอลังการเหมือนตอนนั้นที่ยังไม่ได้ถ่าย ลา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  อ้า ง่วงมาก เดี๋ยวไปนอนกับลูกดีกว่า ไป